สวัสดีครับ พบกับรายการ CATC News รายการที่จะรวบรวมข่าวสารความเคลื่อนไหวด้านการบินทั่วโลก มาเล่าให้ทุกท่านฟังแบบง่ายๆ กับผมอาจารย์เอจากสถาบันการบินพลเรือนครับ มาเริ่มกันที่ความเคลื่อนไหวด้านการบินในประเทศไทยกันก่อนครับ กับข่าวแรกเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาครับ การบินไทยได้ทำการบินเที่ยวบินแสวงบุญในพิธีฮัจญ์หรือว่าฮัจญ์ไฟล์ครับ ซึ่งเดินทางจากท่าอากาศยานหาดใหญ่จังหวัดสงขลาครับ และท่าอากาศยานนราธิวาสจังหวัดนราธิวาสเพื่อเดินทางไปยังท่าอากาศยานปรินซ์โมฮัมหมัดบินอับดุลลาซิส เมืองเมดินา และท่าอากาศยานคิงอับดุลลาซิส เมืองเจดดาประเทศซาอุดิอาระเบียครับ ซึ่งทำการบินโดยเครื่องบินแบบ Boeing เจ็ดเจ็ด เจ็ด สองร้อย อี อาร์ โดยเที่ยวบินพิเศษนี้นะครับจะมีการทำการบินเฉพาะในช่วงพิธีฮัจญ์ของชาวมุสลิมเท่านั้นครับข่าวต่อไปครับยังคงสร้างความฮือฮาอย่างต่อเนื่องครับกับการจำหน่ายเก้าอี้ที่นั่งบนเครื่องบินที่ถอดมาจากเครื่องบินจริงๆครับของ Facebook Fanpage ที จี Warehouse Sale ของการบินไทยครับซึ่งในรอบนี้เป็นคิวของเก้าอี้จากเครื่องบินแบบ Boeing เจ็ดสี่เจ็ด สี่ร้อย ครับซึ่งจะมีการจำหน่ายครับโดยเริ่มต้นที่ชุดละ สามหมื่นสามพัน บาท ไปจนถึงชุดละ หกหมื่นห้าพัน บาทครับนอกจากนี้ยังมีการเปิดประมูลเก้าอี้รุ่นพิเศษอีกด้วยนะครับซึ่งราคาเริ่มต้นการประมูลอยู่ที่ ห้าหมื่น บาท และมีแบบที่เริ่มต้นการประมูลที่ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทด้วยครับเพราะฉะนั้นแฟนๆคนใดที่ได้เก้าอี้ชุดนี้มาครอบครองแล้วอย่าลืมคอมเมนต์บอกกันบ้างนะครับสำหรับข่าวต่อไปครับเป็นการมาเยือนประเทศไทยและสนามบินดอนเมืองอีกครั้งครับสำหรับเครื่องบิน Boeing อี โฟร์ Advanced Airborne Command Post หรือเครื่องบิน Boeing อี โฟร์ บี Night Watch ครับซึ่งเป็นการเดินทางมาเยือนพร้อมกับนายลอยออสตินครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมของสหรัฐอเมริกาที่มีกำหนดการเยือนประเทศไทยอย่างเป็นทางการครับในระหว่างวันที่ สิบสองถึงสิบสาม มิถุนายนที่ผ่านมาสำหรับเครื่องบิน Boeing อี โฟร์ บี ครับมีชื่อเรียกเล่นๆอีกอย่างหนึ่งว่าเครื่องบิน Doomsday Plane ครับซึ่งจะทำหน้าที่เป็นกระทรวงกลาโหมลอยฟ้าหรือว่า Flying Pentagon ครับในกรณีที่ศูนย์บัญชาการภาคพื้นถูกทำลายจากการเกิดสงครามนิวเคลียร์หรือเหตุการณ์ไม่คาดฝันครับเพื่อให้การทำงานของรัฐบาลประธานาธิบดีเจ้าที่บริหารระดับสูงประธานเสนาธิการทหารร่วมและการปฏิบัติการทางทหารของสหรัฐอเมริกายังคงดำเนินการได้อย่างปกติครับสำหรับข่าวต่อไปครับสายการบินไทยสมายกำลังจะยกเลิกการให้บริการที่ท่าอากาศยานดอนเมืองครับโดยไทยสมายได้จัดตารางบินในเส้นทางระหว่างสนามบินดอนเมืองและสนามบินภูเก็ตในวันที่ ยี่สิบ มิถุนายนนี้เป็นวันสุดท้าย โดยก่อนหน้านี้ไทยสมายได้ให้บริการเที่ยวบินจากสนามบินดอนเมืองไปยังสนามบินเชียงใหม่และสนามบินภูเก็ตครับ แต่ภายหลังได้มีการปรับลดจำนวนเที่ยวบินลงจนนำไปสู่การยกเลิกการให้บริการที่ สนามบินดอนเมืองในที่สุดครับ โดยหลังจากนี้ไทยสมายจะให้บริการเส้นทางบินจากกรุงเทพจากสนามบินสุวรรณภูมิเพียงแห่งเดียวเท่านั้นครับ ต่อไปเป็นข่าวดีสำหรับบรรดาทาสน้องหมาน้องแมวและสัตว์เลี้ยงแบบต่างๆครับ เมื่อสายการบินนกแอร์กำลังจะเปิดจำหน่ายบัตรโดยสารแบบพิเศษครับ ซึ่งเป็นบริการเที่ยวบินแบบเช่าเหมาลำครับในแพ็กเกจผู้โดยสารสองท่านต่อน้องสัตว์เลี้ยงหนึ่งตัวครับ ในเส้นทางบินดอนเมืองเชียงใหม่ในราคา หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทครับ สำหรับรายละเอียดสามารถติดตามได้เพิ่มเติมที่ Facebook Fanpage นกแอร์และเว็บไซต์ นกแอร์ ดอท คอม ครับ เรามาอัปเดตความเคลื่อนไหวในแวดวงการบินในต่างประเทศกันบ้างดีกว่าครับสำหรับข่าวแรกครับ เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมา Aeroflot ได้ออกมาเปิดเผยว่ากำลังจะทำการสั่งซื้อเครื่องบินเพิ่มเติมจาก United Aircraft Corporation หรือว่า ยู เอ ซี ซึ่งเป็นบริษัทผู้ผลิตเครื่องบินของรัสเซียครับจำนวนกว่า สามร้อย ลำ ซึ่งการสั่งซื้อดังกล่าวครับถือเป็นผลมาจากมาตรการคว่ำบาตรรัสเซียของสหรัฐอเมริกาและสหภาพยุโรป โดย ยู เอ ซี และ Aeroflot ได้ทำการลงนามร่วมกันในคำสั่งซื้อในระหว่างวันที่ สิบห้าถึงสิบแปด มิถุนายนที่ผ่านมาครับ ซึ่งคำสั่งซื้อดังกล่าวจะรวมไปถึงการสั่งซื้อเครื่องบินลำตัวแคบครับ ซึ่งประกอบไปด้วยเครื่องบิน Irkut เอ็ม ซี สองหนึ่ง เครื่องบิน Sukhoi Superjet หนึ่งร้อย และเครื่องบิน Tupolev ที ยู สองหนึ่งสี่ ครับโดยคำสั่งซื้อทั้งหมดนี้มีมูลค่ารวมกว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน ล้านเหรียญสหรัฐครับ ด้าน ยู เอ ซี ได้ออกมาเปิดเผยว่าบริษัทมีแผนที่จะส่งมอบเครื่องบินพลเรือนให้กับลูกค้าประมาณ หนึ่งร้อยสิบ ลำในปี สองพันยี่สิบห้า ครับ และ ห้าร้อย ลำในปี สองพันสามสิบ ครับ ซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นการส่งมอบให้กับกลุ่มสายการบิน Aeroflot นั่นเอง ข่าวต่อไปยังคงอยู่กับมาตรการคว่ำบาตรรัสเซียครับ เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาสำนักงานอัยการสูงสุดของสหรัฐอเมริกาได้ออกมาเปิดเผยว่าสหรัฐอเมริกาได้ทำการยึดเครื่องบินส่วนตัวจำนวน สอง ลำของมหาเศรษฐีชาวรัสเซียครับโรมัน อับราโมวิช ซึ่งประกอบไปด้วยเครื่องบิน Boeing เจ็ดแปดเจ็ด Business Jet และเครื่องบิน Gulfstream จี หกห้าศูนย์ อี อาร์ รวมมูลค่ากว่า สี่ร้อย ล้านเหรียญสหรัฐครับ ซึ่งเหตุการณ์ดังกล่าวเป็นผลมาจากมาตรการคว่ำบาตรรัสเซียของสหรัฐอเมริกาครับและข่าวสุดท้ายในวันนี้ครับ เมื่อวันพุธที่ผ่านมาครับ เจ้าที่ควบคุมจราจรทางอากาศหรือว่า เอ ที ซี ของประเทศอิตาลีครับ ได้รวมตัวกันหยุดงานประท้วงหรือว่าทำการสไตรค์ครับ ทำให้มีการยกเลิกเที่ยวบินเข้าและออกอิตาลีเป็นจำนวนมากกว่า สามร้อยหกสิบ เที่ยวบินครับ นอกจากเจ้าที่ควบคุมจราจรทางอากาศของอิตาลีครับ ยังมีพนักงานของสายการบินบางส่วนในอิตาลีได้ออกมาหยุดงานประท้วงเช่นกันครับ ทำให้มีการยกเลิกเที่ยวบินเพิ่มเติม โดยการหยุดงานประท้วงที่เกิดขึ้นครับ เป็นผลมาจากความไม่พอใจของมาตรการการลดค่าตอบแทนและการเลิกจ้างที่ไม่เป็นธรรม นอกจากนี้ยังมีการกล่าวอ้างเพิ่มเติมด้วยครับว่าการหยุดงานประท้วงที่เกิดขึ้นเป็นเพียงหนึ่งในการประท้วงเท่านั้น หลังจากนี้อาจจะมีการประท้วงในรูปแบบอื่นๆตามมาอีกสำหรับอิตาลีครับ ในช่วงสุดท้ายของวันนี้ครับ ตอนนี้สถาบันการบินพลเรือนของเราได้กลับมาเปิดทำการเรียนการสอนที่สถาบันหรือว่ารูปแบบของออนไซต์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อีกครั้งแล้วนะครับ กับการเปิดภาคการศึกษาที่หนึ่งประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้ ร้อยหกสิบห้า ครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้น้องๆนักศึกษาทุกๆคนได้กลับมาพร้อมหน้าพร้อมตามาเจอเพื่อนๆกันที่สถาบันแล้วนะครับ อาจารย์เอ พี่เอเป็นกำลังใจให้น้องๆทุกๆคนครับ ตั้งใจเรียนกันให้เต็มที่ และอย่าลืมครับโควิด สิบเก้า ยังไม่ไปไหน เพราะฉะนั้น stay safe กันทุกคนนะครับ และทั้งหมดนี้คือข่าวสารความเคลื่อนไหวด้านการบินทั่วโลกที่เราได้รวบรวมมาเล่าให้ทุกท่านฟังในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมาครับสำหรับท่านใดที่ดูรายการของเราแล้วชื่นชอบ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในครั้งหน้ากับรายการ CATC News สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ